สวัสดีพี่น้องปองไปผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel
เซิงบักไฟว่าฉันว่า เดี๋ยวนี้หากระเดือนสิบสองเนาะ
วันนี้พาพี่พาน้อง มาฟ้อนรำวงสาบานกับพี่น้องบ้านติดต่อพี่น้อง
อีกเวลา ห้าเดือนหกเดือน บุญเซิงบักไฟ
เบิ่งนางลำเบิ่งนางลำพี่น้องนางลำเพิ่มแล้วครับนางลำมาเพิ่มแล้ว
ซึ่งวันนี้ครับท่านผู้ใหญ่เด่นทองเตชัยหรือผู้ใหญ่นเรศนะครับ
นางลำมาเพิ่มแล้วครับนางลำมาเพิ่มแล้วมีแต่ผู้สาวน้อยครับ
ท่านเป็นเจ้าภาพ
ผู้สาวน้อย สวัสดีนะผู้สาวน้อย
พร้อมด้วยผู้ใหญ่ประสาทศรี
ผู้สาวน้อยสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ
ผู้ใหญ่บ้านติดต่อหมู่เก้าปราสาทศรีสังก็เป็นเจ้าภาพร่วมด้วยนะครับ
โอ้ยขณะนี้เอาแล้วขณะนี้เอาแล้ว
หลายๆท่านนะครับวันนี้คงจะเห็นหน้าเห็นตากันครบถ้วนนะครับ ยังไงแล้วขอบคุณท่านประธานสภานะครับท่านสมศักดิ์แก้วสิริ
วอร์มครับวอร์มช่วงนี้ช่วงวอร์ม
ประธานสภาเทศบาลตำบลนานะครับ
เออ ผู้สาวน้อยแต่งตัวให้กันครับผม ดูเลย
ยังไงแล้วเหมาเรามาลำด้วยเด้อครับ
แต่งตัวมาแล้วเนี่ย
เชิญเชิญท่านผู้เหมามาลำด้วยนะครับ
เปล่าลายเปล่าลาย
ให้เกียรติกับนางรำเราหน่อยวันนี้นางรำของเรามีแต่คนสวยๆนะครับสวยไปหมดเลยครับ
เปล่าลาย อันนี้ไม่ได้ก็ไปสี่เขามาโอ้ยนางลำม่วงแต่มาจากสี่เขา นางลำไปสี่เขามาพี่น้อง โอ้ยแน่นอนจ้ะ
ครับช่วงนี้นะครับก็จะ
เออ
ทำพิธีรำวงกันไปก่อนนะครับเปิดรำวงกันไปก่อนท่านประธานมาแล้วเราค่อยหยุด
ไปอ่อนสอนนางลำไปสี่เขามาพี่น้อง
ตอนนี้ผมก็จะโอนมาให้กับเบา
สวัสดีครับสวัสดีครับ นางลำมีแต่ยิ้มนะยิ้
ครับนางรำของเรามาถึงแล้วเข้ามาบริเวณเวทีเลยนะครับ
ม นางลำก็มายิ้มนะเจ้า
ก็จะได้เช็คยอดว่ามาครบถ้วนหรือยัง
โอ้ ยนางลำก็มีแต่ผู้สาวน้อยครับผม เราอายอีเมียเรายักอาย
ครับมีเยอะนะครับ
โอ้ ขณะนี้เริ่มแล้วขณะนี้เริ่มแล้ว
ทราบข่าวมาจากบ่าวใต้แล้วล่ะครับบอกว่า
โอ้โห
คนรอบเหมารอบเราเยอะเพราะฉะนั้นนางรำของเราเข้ามาเลยครับครบถ้าครบแล้วก็จะเริ่มนะครับเริ่มรำไปเลย
ว่าโต เอาละเริ่มต้นแล้วเริ่มต้นแล้วครับผม ผ่านทุ ขณะนี้ก็เป็นจังหวะดีครับว่า
จากนั้นท่านประธานมาถึงแล้วเราก็จะหยุดไว้เพื่อเปิดทำพิธีเปิดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้หากนางรำเราพร้อมแล้ว
สุดยอดครับสุดยอด รอนางรำครับช่วงนี้รอนางรำครับผม
เราก็จะเริ่มไปเลยครับเพราะว่า
นางรำกำลังเดินทาง นางรำมาเมื่อไหร่เดีย
มันจะดึกแล้วมันจะหนาววันนี้โต้ลม
รำมาเพิ่มครับนางรำมาเพิ่ม
จะมาให้ยากน้ำกระดอกกระเดียแท้จ้า
อ้าวไปไหนแล้วนางรำคนนั้นนะ
<laughs>
แม่ผู้ใหญ่รายงานตัวครับแม่ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
จังสี่นะครับเด้อพี่น้องปองไปเฮาขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์บอกแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบ
มาเพิ่มเรื่อยๆครับ นางรำมาเพิ่มครับนางรำมาเพิ
วันนี้เป็นการฉลองสมโภชองค์กฐินสามัคคีมาทำการสนับสนุนรำวงชาวบ้าน
่มสวัสดีจ้า นางรำนางรำมาไล่แล้วนางรำคือมา
สมโภชองค์กฐินณวัดโพนงามบ้านติดต่อจำนวนหลายร้อยรอบต้องใช้คำนี้
ครบแล้วนางรำครบแล้วล่ะเซ็กซื่อครับเซ็กซื่อ น้องอะไรคะนี่น้องอะไร
ฉะนั้นแล้วถ้าหากจะรอทางท่านประธานในพิธีมาเปิดงานเกรงว่าจะเดิก
เซ็กซื่อครับเซ็กซื่อค่ะ
กับผมก็เลยจะขออนุญาตนำเรียนปรึกษาท่านพระครูแล้ว
เซ็กซื่อค่ะเซ็กซื่อค่ะ มาครบแล้วมาครบแล้วนางรำมาครบแล้ว
ก็เลยก็จะขออนุญาตเปิดทำการรำวงเลยก็แล้วกัน เราจะทำการรำวงไปเรื่อยๆก่อน
สวัสดีค่ะเจ๊เก๋แม่ผู้ใหญ่ค่ะแม่ผู้ใหญ่ค่ะ
พอท่านประธานมาถึงเราถึงจะพักเบรกให้นางรำในเส้นเหงื่อเส้นไทย
สวัสดีค่ะเซ็กซื่อ
เออให้ท่านประธานขึ้นมาเปิดแล้วเราก็รำต่อเนื่อง
น้องกัญญาค่ะ น้องบุ๋มบิ่มค่ะ
คาดว่าวันนี้ประมาณตีสามถึงจะหมดนั่นน่ะรอบที่เหมาไว้นี่น่ะ
สวัสดีค่ะผู้สาวน้อยใส่แมสค่ะ
เออ ฉะนั้นแล้ว นางรำเข้าประจำที่
แต่งตัวบอแล้วเจ็ดตีนี่นะ
นางรำนั่นจังสีเด้อ ขออนุญาตแจ้งลำดับขั้นตอนกำหนดการขอความกรุณา
มานานแล้วเธอแม่ผู้ใหญ่นะถูก แต่งตัวบอแล้วเป็นจากเสีย
ฟอนคือจังมวลสนุกสนาน อย่าฟอนคือจังกายภาพบำบัดเข้าใจบ่
อำเภอนาอานมากันหมดเลยนะครับขอบคุณขอบคุณ
สวัสดีครับโอ้ นางหล่อเบิงลำวงสวานครับผมบ่แต่งตัวไปเป็นนางรำเนี่ย
เอาอันนี้เป็นลูกเมาเหรอเนี่ย
เออเป็นผู้เหมารอบนี่ครับนี่นะโอ้อันนี้คณะผู้เหมารอบครับผม
มาเลยนะครับนางรำของเราไม่มี แล้วเข้าไปเวทีเลยครับ ตอนนี้รอบเหมาของเราคงจะใกล้ห้าสิบรอบไปแล้วนะครับ
โอ้แปดสิบคิวแล้ว ไปนางรำเงาไตครับ <laughs> คุณแม่แม่บ้านติดต่อครับผม
เพราะฉะนั้น หากนางรำลงมาครบเราก็จะทำการเปิดลำวงทันทีหลังจากที่ประธานมาถึงแล้ว
สวัสดี ปาด อันนี้เพิ่นมาเหมารอบแปดสิบรอบแล้วพะนะวะ
นะครับเราก็จะเดินเปิดพิธีได้
นางรำเงาไตครับ
นะครับ